กกต.แจงพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนเป็นปกติ กกต.แจงพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนเป็นปกติเพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคยันไม่ต้องติด จี พี เอส บนหีบบัตรแค่สายรัดหีบเซ็นรับมอบน่าจะเพียงพอแล้วเลี่ยงตอบครม.ของบกลางหมื่นกว่าล้านช่วยค่าไฟขัดรัฐธรรมนูญหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือไม่ขอรอดูรายละเอียดก่อนนายแสวงบุญมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงข้อสังเกตในการขนส่งบัตรเลือกตั้งไม่มีการติดตั้งเครื่องติดตาม จี พี เอส บนหีบบัตรจะมีข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยในการขนส่งและเก็บรักษาหีบบัตรหรือไม่โดยตอบว่าความจริงแล้วมีกระบวนการทางไปรษณีย์มีสายรัดหีบและหมายเลขที่ระบุชัดเจนรวมทั้งการเซ็นรับมอบทุกขั้นตอนอยู่แล้วคิดว่าระบบเพียงเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเลือกตั้งแล้วส่วนการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เจ็ดล้านใบเป็นจำนวนมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมานายแสวงกล่าวว่าในการเลือกตั้งมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินเหมือนกันทุกปีเพราะจะต้องพิมพ์ในลักษณะเป็นเล่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่าห้าสิบสองล้านคนกกต.พิมพ์บัตรเลือกตั้งห้าสิบเจ็ดล้านใบเท่ากับเกินมาราวสี่ล้านกว่าใบส่วนที่เกินมาเพราะกกต.จ่ายบัตรเป็นเล่มไม่ได้จ่ายเป็นฉบับโดยเล่มสุดท้ายสำรองให้หน่วยเลือกตั้งซึ่งบางหน่วยก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง เล่มจึงต้องมีการสำรองให้หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน กว่าหน่วยรวมเป็นสองล้านฉบับส่วนที่สองคือสำรองบัตรเลือกตั้งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งมีหน่วยละประมาณสิบคนอีกสองล้านฉบับเพื่อลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งของตัวเองและอีกหนึ่งล้านกว่าฉบับเป็นการสำรองไว้ในการเลือกตั้งล่วงหน้าสี่ร้อยกว่าหน่วยในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้พร้อมยกตัวอย่างที่ประเทศซูดานซึ่งส่งบัตรเลือกตั้งไปร้อยใบมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเก้าสิบสี่คนแต่ได้ยกเลิกบัตรที่ลงทะเบียนไว้ที่ซูดานโดยไม่ได้นำกลับมาไทยจึงจำเป็นต้องจัดหาบัตรเลือกตั้งสำรองให้สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช้สิทธิ์หลังอพยพกลับมาไทยเพื่อไม่ให้การเลือกตั้งไม่มีอุปสรรคจึงถือเป็นเรื่องปกติส่วนกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เสนอของงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาค่าไฟแพงกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งกกต.ได้ตีกลับไปนั้นมีข้อสังเกตว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่นายแสวงระบุว่าตอนนี้ต้องรอพิจารณาครม.ส่งหนังสือและรายละเอียดกลับมาเมื่อถามย้ำว่าในทางหลักการถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นายแสวงไม่ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนเพียงแต่ย้ำว่าต้องรอและพิจารณารายละเอียดจากหนังสือที่ครม.ส่งมาแต่เท่าที่ทราบคือครม.ได้ขออนุญาตใช้งบกลางซึ่งถือเป็นสิทธิ์ของครม.ที่จะเสนอขอมาโดยทางกกต.ต้องพิจารณาอีกครั้งว่าจะอนุมัติหรือไม่หากเข้าเกณฑ์ตามมาตราหนึ่งร้ ร้อยหกสิบเก้า ด้านนายดนัยสุพัชรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกล่าวถึงกรณีการจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในการรักษาหีบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าหรือไม่ว่ารถที่ขนส่งเข้ามาในศูนย์คัดแยกจะถูกสังเกตการด้วยกล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ด ตัวผู้ที่จะเข้าพื้นที่ได้ต้องได้รับการอนุมัติจากกกต.ช่องทางเข้าออกมีเพียงทางเดียวเท่านั้นและต้องใช้การสแกนใบหน้าซึ่งสามารถติดตามวิธีการทำงานให้ทุกคนเห็นยืนยันทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใสชัดเจนเมื่อถามถึงความจำเป็นต้องมีการติด จี พี เอส บนทุกหีบบัตรนายดนันกล่าวว่ารถขนส่งบัตรทุกคันมีการติด จี พี เอส ทั้งหมดทุกหีบบัตรเลือกตั้งที่ขนส่งเข้ามาในรถผ่านการตรวจนับโดยคณะกรรมการประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกกต.ตำรวจและไปรษณีย์ไทยก่อนขนขึ้นรถต้องถูกผนึกด้วยสายรัดหีบบัตรทุกช่องทางสายรัดมีการลงรหัสหมายเลขชัดเจนซึ่งต้องตรงกับรหัสของรถอาจจะมีการเปิดรถเพื่อนำหีบบัตรออกมาต้องมีการตรวจนับทั้งหมดโดยเจ้าหน้าที่กกต.อยู่รับมอบทุกพื้นที่